บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาเกสุวิหารติกาปิลาวาทุสมิมหาวาเนมหาตาภิกขุสาเกนะสติปาจามาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวาลหะเตหิทัสสะหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติปตาโหนติภวันตังทัสนายาภิกขุสังฆจาอาทาโคจตุนังสุทาวาสากายิกานังเทวานัง เอตาทาโหสิอายาโคภวาสาเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิมหาวานีมหาตาภิกขุสาเกนะสัทธิมาจาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวาลหะเตหิทัสสะหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันติปฏิปตาโหนติภวันตังทัสนายาภิกขุสังฆจายานุนามายัมปิเยนะภวาเตนุปสังฆมียามาอุปสังกมิตวาภวะโตสันติเกปาเจกาทาภัสเสยามาติอาตาโคตาเทวตาเสยถาปีนา มาภาลาวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังสาสาเลยยาปัสสาลิตังวาพาหังสามิเชยาเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอาตาลาหิตา ภะคะวะโตปุระโตปะตุระหะสุอัตโคเตเทวตาภะคะวะตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเยมังคทังอาภาสีมหาสมโยปาวานาสมิเทวกายาสมาคตาอาคาตามหิมังธรรมสมายังทิ ขีตาเยวะอปาราชิตสังหติอาทาโคอปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเยมังคทังอาภาสีตาลาภิกขโวสมาทหาสุจิตังอัตโนอุชุกามังกาสุสาลาทีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลาคันติปฏิตาเต อาทาโค อาปาลาเทวตาภวะติโอสันติเกมังคาทังอาภาสีเชตวาคีลังเชตวาปาลิคังอินทริคังโอหาจาเมชาเตจาราติเตสุทาวิมาลาจาภูมาตาสุทันตาสุสุนากติอาทาโคอาปาลาเทวตาภวะโตสันติเกมังคาทังอาภาสีเยเกจิปุทังสรนังคตาเสนาเตคามิสันติอปายาภูมิปหายามานุสาเททังเทวกายังปาลิปุเรสันติติอาทาโคภวาภิกขุอมันเตสีเยภูมิเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปฏิปตาหุนติตาถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอาเหสุนอติตามาทานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวตานังเอตาปาลามาเยวะเทวตาสันนิปฏิปตาเหสุงเสยยถาปีไมหังเอตาลาหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอานาคตามาทานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวตานังเอตาลาบาเยวะเทวตาสันติปฏิปตาภาวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตาลาหิอาจิหิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิริสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานาสิกาโลทาภาสิสามิติเอวังพันเตติเต ภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตถโวจา สีโลกมนุสกาสมิยาทาภูมาตัสสะสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปะหิตาตาสมาหิตาพุทุสิหาวาสาลีนาโลมาหังสาภิสัมมุโนโอทาตามานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวา วาเนกาปีลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสเนลเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจาอัตปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนาเตสัมปะโตลาหุยานังอามานุสานาทัสนังอาเปเกสตมาทาคุสหสังอาทาสตาลิง สตังเอเกสหสนังอามานุสามาทาสุอาเปเกนานามาทาคุติสาธรรมภาภูภาอสุ ตัญจาสัพพังอาภิญญายาวาวาคิมานาจาภูมาตาโตอามาติสัทธาสาวะเกสเนลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิติสามีคิลาหิอนุภุปโสสัตตาสหสาวายคาภุมากาปีลวัฏวาอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังชาสหสาหิมาวตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังสาตาคีลาติสหสายคานันตวันนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสลาสสหสายคานันตวันนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังเวสามินตาปัญจสตายาคานันตวันนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนางสาตาสหสังยคานางปยิรูปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสภคาสมิติวานังปุริมาจาติสังราชาทตาลาโทปัสสสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุนตาปิทัสสะภโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติวานังทากินันจาติสังราชาวิโลนโหทาปัสสสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุนตาปิทัสสะภโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอาภิกามุภิกขุนังสมิติวานัง ปาจิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิทัสสะภโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอุตาลัญจติสัง ราชาภูเวโลตาปัสสสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิทัสสะภโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมาติสังทัตตาลาโททังคีเนนาวิรุณหโกปาชิเมนาวิรูปโคกุเวโลอุตาลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสามาตาจาตุโลติสาทันทาลามานาอัฏฐสุวาเนกาปิลาวาทเวเตสัมมายาวิโนทัสสะอากู วัญจานิกาสธามายาคูเวนทุเวนเทนทุวิภูจาวิภูโทสหะจันทโนกามาเสโทจากินุมันทุทิมันทุจาปานาโทโอปามัญโยจาเทวสุโตจามาตาลิจิตาเสโนจาคันธโพนาโลราชาสโนสโพ อาคูปัญจสีโคเจวา ติมพาลุสิยาวชาสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธาภาสหาราชุปิโมธรรมานาอภิกามุภิกุนังสมิติวนังอาตาคูนาภาสนาคาเวสาลาสหตัญจกากัมพลาสาตาลาคูปายาคาสหายาติปิยามุนาทตาลาทาจาอาคูนาคายาสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติวนังเยนาคาลาเชสหสหรติทิพาทิชาปากิวิสุทธจักขุเวหายาสาเตมานามัสสปตาจิลาสุปันนาอิติเตสังนามังอภยันตาทานาคาราชานามาสีสุปันนาโตเขมามากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวาหายันตานาคาสุปันนาสรนังมากังสุพุทธังชิตาวชิราหาเทนะสมุทังสุราชิตาภัตโลวาสาวาเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลากัญชามหาพิสมาสุลาทานาเวคาสาเวปจิติสุจิติจาปะหาลาโทนามุจิสาหัสตัญจปาริปุตนังสัพเพเวโรจามากาสานาหิตวาภลินเสนังลาหูภาธาโมปาคามุสมายโยธานิพาทาเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจาเทวาปฐวีจาเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาโสมุจัญญาสาสาหาเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเวนทุจาเทวาสหาริจาอาสมาจาทุเวยามาจานาสุบานิสาเทวาจันทามาคูปุรากิตาสุริยาสุบานิสาเทวาสุริยาสา มาคูปุรากิตานาคาตานิปุรากิตวาอาคูมันทวาลาหากาวาสุนังวาสาโวเสโทสโกปะกาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสติวนังอาทาภูสหภูเทวาชาลามังคีสีคาลิวะอลิทกาจาโรชาจาอุมาปุพาธิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอาจุตาจาอาเนชกาสุเรยาลุจิลาคูอาคูวาสเวสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสมนามหาสมนามุนุสามนุสุตมาคีทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูหารโยเทวายเยจาโลหิตวาสิโนปาลาคามหาปาลาคาอาคู เทวายาสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสุกากลุมหาลุนาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตาไคหะปะโมคาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามาตาหาลาคชามิสกาจายาสสิโนทานายังอาคาปาชุโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเคมิยาตุสยายามากาทากาจายาสัสสิโนสัมพิตากาลามาเสธาโชตินามาจาอาสาวานิมาลาติโนอาคูอาทาคูปารามิตาทาเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สาเทเตเทวานิกายาสพเพนานันตวนิโน นามันวเยนะอาคันทุนเจจันเยชติสาสหาปวุชาติมาคีลังโอคาตินามานาสวังทาเคโมคาตาลังนาคังจันทวังอสิสติตังสุภามาปรามาโตจาปุตาอิทิมโตสหสนังกุมาโลติโสจาโสปะคาสมิติวานังสหสพมาโลกานังมหาพามาพิติทาติอุปปันโนชิติมโนพิสมากายโยยสาสิโสทาเสทาอิสลาอาคูปาเจกวาสวัติโนเตจันเยจามาชโตอาคาหริโตปริวาริโตเจจาสาเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสังกัหสามันทิยัง <coughs> เหทาคันหาทาพันธทาลาเคนาพันธามันทุโวสามาตาปริวาเทนามาโวมุชิทาโกจินังอิติทัตถามหาเสโนกันหาเสนังอาเปสายิปานินาตาลามหันจาสลังคตวานาเพลาวังยถาปะหุสโกเมโคทานายาโตสาวิชุโกตทัสโสปัจจุทาวาติสัพพุโทอาสยังวัสเสตัญจสัพพังวิญญายาวาวากิวานาจากุมาตาโตอมาตยิสัทธาสาวเกสเนละเตมาลาเสนาอาภิกันเตปาเตวิชานันทาภิกขโวเตจาอาตปมังกลุงสุตวาพุทธัสสะสัสนังวีตาลาเคสุ ปาเกมุงเนสังโล มามปีอาชายุงสพเพวิชีตาสังขามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวากาเตชเนสุตาติบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริ ทิติมาติเตโชยะ ยาสิทธิมหิทธิมหาคุณาปาริมิตาปุญญาธิกาลสะสัมพันตาลายานิวารณสามัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมาหาปุริสาลาคณานุภาเวนะอาสิทยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาตุตาลสัตตามังคลานุภาเวนะชาพันนาลังสยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปารามัทธาปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสธรรมาขันธานุภาเวนะนาวโลกุตาลาธรรมานุภาเวนะอัฏฐกิกามังคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชาภาวิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภาลายานานุภาเวนะสัพพัญญู ตายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตตานันตายาสรณานุภาเวนะตุหังสัพพโลคาโสกุปาตาวาทุกขโมทานาสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปะตุหังสมิชันตุทีฆายุตาตุหังโหตุสัตตาวชาชีเวนะสมาหิโกโหตุสัพพทาอากาสาภา ภาตาวนาภูมิมังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมิอนุรักขันตุภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต นาคาตายะกาปูตานังปะปะคานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปันทเวนาคาตายะขาปูตานังปาปะหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปันทเวนาคาตายะขาปูตานังปาปะคา หานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปันทเวบทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานาวาคาเมยานาปฏิกังเคอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติตัมปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นอัน เป็นละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงเป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถาตัตถาวิปัสสติอาสังหิลังอาสังกุปังตังวิธามนุโพหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวากิจามาต ปังโกอัญญังมรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังขาราเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยน กับมัจจุราชผู้มีเสน่ห์ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิง อาโห ลาตามานันทีตังเวภัทเทกาลโตติสันโตอาชีคาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลบทที่สิบเจ็ด อภินหปัญจเวกขณปาฐะชราธัมโมมหิธัมมหิชรังอนัตถิโตตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิธัมมหิพยาธิงอนัตถิโตตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณะธัมมหิมรณังอนัตถิโตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหินา มานาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมหิกัมมทายาโทยาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมม ปฏิสรณโนนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสังยายาโทธาภาวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอาภินหังปัญจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณา พิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ